มาแล้วครับพี่น้อง น้อยคนเอาเดียวคนเอาบ่เป็น เบิ่งครับพี่น้องงามครับ งัดเลยค่ะแม่ โอ้ยสวยๆอะ ตรงตรงนี้มาวางไว้ได้ไหมครับแม่
หมูน้อยก็ตาดีแท้มื้อนี้
ค่ะ ของแท้ค่ะของแท้ ประเดิมมันๆครับพี่น้อง เขาป่ามาบ่ทันได้พอนาทีอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ยทางนี้เลยครับพี่น้อง จุ่มตรงนี้ มากับแม่แล้วก็ <coughs> ปีไก่ครับพี่น้อง
ดอกเห็ดคือเป็นตาหวานแท้เนาะ โอ้อากาศเย็น
ดังกรอบมา นั่นครับพี่น้อง เอาใส่กันเบิ้งว่านะ ว่านะหมูแหลกพี่น้อง งามเลย
โอ
หนึ่ง้นาทีถัดมา
ดอกเพิ่นเลยค่ะ
<laughs> พี่ไก่พอครับหมูนี่ ว่างวางหาแล้วแบบ โอ้
โอ้ขาหัก
ดังกรักดังกรัก <laughs> บ่หักจ้า ขายาวอยู่เด้อจ้า
จั่งซี้เนี่ยนะคะ
เออขายาวเดี๋ยว บัดคนพอคือขาสั่น คนบ่ขาสั่นพี่น้องเอ้ย
อืม นี่มือเนี่ยมันบังบ่เห็นเลย
เบิ่งครับพี่น้อง กำลังเป็นกีขึ้นเลยพี่น้อง
ใส่ไฟสวยก็สวยอยู่หญิง แม่นบ่
ใช่ ไฟหมายถึงว่าไฟแม่นะแต่ว่าต้องออกข้างใช่ไหมล่ะ วิเดียวพี่น้องวิเดียวผ่านมาคุณแม่กับพอต่อเลย
แบบว่าส่องไฟประสานกันเงี้ย
ทางเทิงนี้เลยครับ คุณแม่อย่างกี่กี่เดียน
อ๋อดอกว่าไง
วางขาหักน้ำเลย ใจเย็นใจเย็นแม่ เบิ่งครับ
มันมาค่ะมันกำลังเข้าหลาย
บ้านกรอบพี่น้อง